สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับที่ช่อง Book Airsoftgun นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวปืนอีกรุ่นหนึ่งนะครับของค่าย C เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยทุกท่านจะเห็นนะครับว่าปืนแต่ละรุ่นของค่าย C จะเป็น ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สิบ เอ ซี สิบ เอ ธรรมดา ซี สิบ เอ บวก ซี ยี่สิบ นะครับหรือว่าอื่นๆก็ว่าไปนะครับแต่รุ่นนี้ เป็นทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่มาแปลกนะครับแปลกในที่นี้คือแม่งใช้รุ่น ซี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ นะครับไม่ใช่ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ นะฮะ คือตัวนี้เป็นรุ่นเป็นโมเดล เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับแต่ว่าใช้รหัส รุ่นว่า ซี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ นะครับเป็นของค่าย C เหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งหน้ากล่องเขาน่าเล่นเหมือน ซี สิบ เอ บวกนะครับรูปทรงอ่าอะไร โรงงานเป็นแบบเดียวกับ ซี สิบ เอ บวกถามว่าเป็นแบบเดียวกันเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวพูดถึงหน้ากล่องก่อน หน้ากล่องเขาทำออกมาค่อนข้างสวยเลยนะผมมองว่าสวยมากนะครับเป็นกล่องที่ ที่ดูแล้วแบบเออน่าซื้อไว้สะสมนะฮะสวยมากๆนะครับ อ่ะคุณดูอลลอยนะครับวัสดุเป็นอลลอยเมทัลทั้งตัวนะครับก็คือเป็นโลหะซิงค์อลลอยทั้งตัวนะครับ ซิงค์อลลอยก็เป็นอลูมิเนียมนะฮะอ่ะพูดให้ถูกก็เป็นอลูมิเนียมบวกสังกะสีอะไรก็ว่าไปนะอลูมิเนียมตะกั่วอะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค ตัวนี้จะเขียนหน้ากล่องนะครับ High Quality นะครับก็คือคุณภาพสูงซึ่งไม่รู้ว่าสูงจริงหรือเปล่านะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นโอเคนะครับในราคาเท่านี้นะฮะหกมิลลิเมตร บี บี Bullet นะครับก็คือใช้ลูก บี บี กันนะครับ Manual Operation นะฮะก็คือเป็น เป็น R เป็นชักยิงทีละนัดนะครับไม่ใช่แบบออโต้นะฮะไม่ใช่แก๊สนะครับเป็นอัดลมสปริงนะฮะวิธีใช้ก็เหมือนปืน ซี สิบ เอ บวกทุกอย่างนะครับก็คือจะมีการสอนนะครับถอดแม็กใส่กระสุน ชักลำยิงทีละนัดนะฮะโอเค กล่องทำออกมาค่อนข้างที่จะสวยนะฮะผมมองว่าสวยเลย เห็นแล้วต้องร้องว้าวนะครับตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะเป็นตัวใหม่พอสมควรนะฮะ คือปืนอัดลมจีนอย่างที่ผมเคยอธิบายคือเขาจะมีช่วงรอบเป็นวนๆวนเป็นรอบๆนะครับคือบางทีรุ่นนี้หมดตลาดขาดตลาดไปปุ๊บ ต้องรอสักพักรุ่นใหม่ถึงจะมานะฮะโอเคมา พูดถึงในกล่องก็จะมีตัวปืนแมกกาซีนและกระสุนทดสอบอีกโคตรน้อยนะฮะ อ่ะพูดถึงตัวปืนดีกว่านะครับตัวปืนเนี่ยเป็นทรงโมเดล เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับประกับสามารถขันน็อตเปลี่ยนเป็นประกับไม้ได้นะครับซึ่งประกับไม้เนี่ยแพงกว่าปืนนะฮะท่านผู้ชมไปดูแถวพวก อาร์ ดี โอ สยามพวกร้านขายปืนครับประกับหกร้อย เจ็ดร้อยนะฮะ ตัวปืน ผมบอกราคาปืนไว้ในที่นี้เลยนะครับตัวปืนราคาหกร้อยบาทนะครับสนใจก็ทักมาได้นะฮะหกร้อยรวมส่งแล้วนะครับอ่ะตัวปืนมีอะไรบ้าง ตัวปืนเหมือน ซี สิบ เอ บวกทุกอย่าง เดี๋ยวผมเอา ซี สิบ เอ บวกมาให้ดูนะฮะ อ่ะนี่นะครับ อ่ะ นี่คือ ซี สิบ เอ บวกนะครับ คือลูกเล่นเหมือน ซี สิบ เอ บวกทุกอย่างเลย อ่ะผมวางไว้ก่อนนะฮะ ลูกเล่นเหมือน ซี สิบ เอ บวกทุกอย่างอย่างที่ผมพูดมีอะไรบ้างนะครับ มีอ่า safe slide นะครับ คุณฟังเสียงนะ Safe slide ของเขาแน่นมากนะฮะ แต่ถึง safe slide ไปก็ยังปลดยิงได้อยู่ดีนะฮะ แล้วก็นกสับ อ่ะ แล้วก็ช่องคัดปลอกนะครับ เห็นไหม สูบเป็นสูบขาว สูบขาวนะครับ เอ บี เอส อย่างเหนียวนะฮะ เสียงดังนะครับ ความแรงเนี่ยเท่ากับ สี่สิบ เอ บวกนะครับ วัดได้ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ฟุตต่อวินะฮะ คือ อ่ะ คร่าวๆนะครับ ผม คงไม่ขึ้นให้ดูนะครับว่า <laughs> ผมใช้โคโนแอปในการวัดนะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ ก็คร่าวๆนะครับ แต่มันก็ต้องเหมือน สี่สิบ เอ บวกทุกอย่างนะครับ ความแรงเพราะว่า ขนาดสูบขนาดสปริงเท่ากับ สี่สิบ เอ บวกทุกอย่าง นี่คือ สี่สิบ เอ บวกนะครับ เห็นไหม เหมือนกันเป๊ะ แค่ต่างกันที่ทรงนะครับ ทรงของ สี่สิบ เอ บวกคือ Night Warrior นะครับ ส่วนนี้เป็น Original นะครับ เป็นทรง เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Original คือ Basic นะฮะ คือเป็น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ทั่วไปนะครับ ปืนของค่าย C จะมีทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็น ซี แปด นะครับ ซึ่ง ซี แปด เนี่ยของขาดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยเป็น ซี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง มาแทนนะฮะ แมกกาซีนเป็นเหล็กนะครับ อ่ะ ผมเสริมอีกเรื่องหนึ่งก็คือแมกกาซีนเนี่ยเป็นเหล็กนะครับ แต่ คือท่านผู้ชมท่านผู้ชมต้องทำใจนิดนึงนะครับ คือแมกกาซีนเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นเหล็กนะครับ แล้วมันเป็นปืนอัดลมนะฮะ เป็นปืนอัดลมที่ราคาค่อนข้างไม่ได้แพงไม่ได้แรงมากนะครับ เพราะงั้นแมกกาซีนจะมีรอยเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะฮะ อ่ะ จะบอกว่า ผม ผมนี่ใช้คอยขายของของเก่าหรือเปล่าไม่นะครับ อ่ะ เปิดให้ดูสามกล่องเลยนะฮะ เปิดแม่งทุกกล่องนะครับ เห็นไหม มีรอยไหม มีนะฮะ นิดเดียว นะฮะ เห็นไหม มีนิดนึงนะฮะ มีนิดนึง เป็นปกติ เพราะว่ามันเป็นเหล็กนะครับ คือถ้าท่านผู้ชมไม่อยากให้มีรอย ต้องซื้อปืนอัดลมที่เป็นพลาสติกนะฮะ อ่ะ เห็นไหม คือด้านในก็ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่า เออ เป็นเหล็กนะฮะ เป็นเหล็กที่ เออ ถือว่าโอเคนะครับ หล่อมาค่อนข้างดีนะ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูกระบอกที่สามนะฮะ อ่ะ เยอะนะครับ เห็นไหม มันก็จะมีรอยเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเป็นรอยของ เป็นรอยของโลหะนะครับ ซึ่งโรงงานเขาทำสีมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ก็โอเคนะครับ ถือว่า สวยนะฮะ ในราคาที่ไม่แพงนะฮะ นะ พูดถึงตัวประกับต่อนะครับ ประกับเนี่ย ประกับของเขาจะเป็นประกับพลาสติกนะครับ เลียนแบบลายไม้ เห็นไหม ก็จะมีสีดำแซมกับน้ำตาลมาหน่อย เพื่อทำให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะฮะ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าเขาพยายามเลียนเลียนแบบลายไม้นะฮะ เห็นไหม เห็นไหม อ่า ค่อนข้างสวยนะครับ ตัวปืน มีสกรีนลายโลโก้โค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ จะเห็นนะครับว่าเขาสกรีนลายมาค่อนข้างครบถ้วนนะฮะ แต่ว่าฝั่งนี้ไม่ได้มีสกรีนลายอะไรเป็นพิเศษนะครับ ศูนย์อ่าต้องบอกว่าศูนย์ของเขาทำออกมายังไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คือทำออกมาไม่ไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับ ถือว่า ก็โอเคนะครับ ศูนย์ของเขาก็ทำออกมาค่อนข้างโอเค อ่าสไลด์เป็นแบบผ่าลำนะครับ เป็นผ่ากลางนะฮะขันน็อต มันก็โอเคนะครับ เราจะเห็นรูน็อตน้อยนะครับ เห็นไหม รูน็อตเหมือน ซี สิบ เอ ครับ มีรูน็อตแค่สามจุด อ่ะสี่จุดนะฮะ อาจจะมากกว่า ซี สิบ เอ บวกหน่อย เพราะว่า ซี สิบ เอ บวกกับพวกนี้เอาประกับปิดไว้นะครับ ซึ่งทำให้ค่อนข้างโอเคนะ นกสับเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ทนพอสมควร ตัวนี้ ผมมองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าสะสมนะฮะ แล้วอีกอย่างนะครับก็คือมันยิงแรงมากนะฮะ ยิงแรง สองร้อยยี่สิบ ฟุตต่อวินะครับ ด้วยกระสุน ศูนย์จุดสอง กรัมนะครับ แรงกว่าเจ้า number หกศูนย์หนึ่ง นะครับ พอๆกับ อ่า พี หกสาม ผมจำรุ่นไม่ได้นะ เป็นของไต้หวันนะฮะ โอเค มา อ่ะ ผมชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ ว่าน้ำหนักตัวนี้หนักกี่กรัมนะครับ หนักประมาณ โอ้ เกิน ห้าร้อย กรัมนะครับ ขออนุญาตขออนุญาตนำแม็กออกนะครับ มา หนักเท่าไหร่ ตัวปืนหนัก สี่ร้อยสามสิบห้า กรัมนะครับ ตัวแมกกาซีนหนักอีก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กรัมนะครับ ถือว่าหนักประมาณ หกร้อย กรัมคร่าวๆนะครับ หนัก หกร้อย กรัมนะฮะ แมกกาซีนของเขาเป็นแมกกาซีนโลหะอย่างที่บอกนะครับ สามารถใช้ร่วมกับ ซี สิบ เอ บวก ซี สิบ เอ ได้นะฮะ ใช้ร่วมกันได้เลยนะครับ แม็กมันขนาดเท่ากันนะ เห็นไหมท่านผู้ชม ขนาดเท่ากันเป๊ะนะฮะ เสียบไปปุ๊บ เอ้ย ใช้ด้วยกันได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น อ่า เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับ แมกกาซีน แล้วก็อะไหล่ภายในเป็นแบบเดียวกันนะฮะ เหมือนเหมือนกัน โอเค ผมว่าเราก็พูดเยอะแล้วนะ ผมว่าเดี๋ยวเราไป ชมการทดสอบยิงว่าปืนรุ่น ซี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ ดีแค่ไหนนะครับ โอเค ไป โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาทดสอบยิงนะครับ กับเป้าด้านหน้านะครับ เป็นเป้าอลูมิเนียมยาวๆนะครับ ตั้งๆขึ้นมาเห็นไหม ผมจะทดสอบด้วยเจ้าปืนอัดลมรุ่น ซี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ ผมใช้สองแมกกาซีนนะ แมกกาซีนละ สิบสาม นัดนะครับ สองแมกกาซีนในการทดสอบนะครับ ว่าตัวปืนจะไม่มีปัญหานะครับในสองแม็กนะฮะ โอเคนะ เริ่มยิงเลยนะครับ ตัวนี้ความแรงเท่ากับ ซี สิบ เอ บวกนะครับ ค่อนข้างแรงนะครับ ลูกวิ่งเร็วพอสมควร โอเคนะครับ สามนัดแล้วนะครับนัดที่สี่นะครับ โดนนะครับ นัดที่ห้านะครับ นัดที่หกนะครับ มันมันเบ้ซ้ายหน่อยๆนะครับแต่ก็โอเคนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ นัดที่เจ็ดนะครับ แป๊บนึงนะครับ อ่ะมาต่อนะครับนัดที่เจ็ดนะครับ นัดที่แปดนะครับ นัดที่เก้านะครับ ลมแรงนะครับทำให้กระสุนโค้งหน่อยผมต้องค่อยๆเล็งนะครับ นัดที่เก้านะครับ ผมตั้งกล้องหน่อยอ่ะ อันนี้เพิ่งลองยิงนะครับตัวนี้ยังไม่ถนัดมือเท่าไหร่ นัดที่สิบนะครับ โอ้ อ่ากระสุนหมดแล้วนะครับ หมดไปแล้วสิบสามนัดนะครับมา สิบสามนัด นะครับมาปึ๊บ โอเคนะครับมันต้องใช้ความเคยชินกับปืนหน่อยนะครับ พอเริ่มคุ้นชินแล้วจะยิงแม่นขึ้นนะครับ เห็นนะครับท่านผู้ชมโดนทุกนัดนะครับ โอเคกระสุนหมดสองแม็กนะครับยิงได้ไม่มีปัญหานะครับ ถือว่าโอเคนะครับมา ผมว่าเดี๋ยวไปทดสอบกับอย่างอื่นดีกว่านะครับเพื่อเพิ่มความ แม่นยำของมันเพิ่มความละเอียดของมันขึ้นนะครับโอเคมาเดี๋ยวไปทดสอบอย่างอื่นเลยนะครับไป โอเคนะครับตอนนี้ผมทดสอบยิงนะฮะด้วย C หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นะฮะในระยะแค่ห้าเมตรนะครับ เอาล่ะมา จะยิงเป้าหลอดด้านหน้าสองหลอดนะครับ นี่จะโดนไหมนะฮะไกลขนาดนี้ โดนนะครับหนึ่งหลอดนะฮะ โดนนะครับสองหลอดนะครับ โอ้โหกระสุนแรงมากนะเห็นไหมยิงปุ๊บแตกเลยนะครับ ถือว่าปืนแม่นมากนะครับ โดนครบแล้วนะฮะ แต่ไปดูเป้ากันนะครับ หลอดตัวนี้เป็นหลอดที่ค่อนข้างหนาเลยนะ <laughs> ยิงไม่เข้าเลยนะครับ นะ ยิงโดนแต่ไม่ทะลุเลยนะฮะสงสัยมันคงแกว่งหลบได้นะฮะ สวมผ้ารอดหรือไง <laughs> โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมว่าไปทดสอบกับเป้าที่เป็นอ่า ขวดแก้วบ้างนะครับลองกระสุนแก้วบ้างดีกว่าโอเคไป นะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบความแรงของเจ้า ซี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นะฮะ ซึ่งผมทดสอบด้วยกระสุนแก้วนะครับว่าใช้กระสุนแก้วได้หรือเปล่านะครับผมยิงใส่ขวดโซดาด้านหน้านะครับ ซึ่งโซดาเป็นโซดาที่ใช้แล้วนะครับปืนนี้ต้องบอกว่าเป็นปืนที่สวยมากนะครับเหมาะกับการสะสมนะครับโอเค ผมลองยิงดูนะฮะสิบสามนัดนะครับเป็นกระสุนแก้วนะครับ ดูซิแรงแค่ไหน ไม่โดนนะฮะทำไมนะฮะ อืม ที่สองนัดที่สามนะครับ อู้หูโคตรแรงเลย นัดที่สี่นะฮะ นัดที่ห้านะ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับความแรงก็ถือว่าโอเคนะครับ อืมท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ค่อนข้างโอเคนะความแรง เดี๋ยวกระสุนอีกกี่นัดเนี่ย เหลืออีกสองนัดสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองยิงใกล้ๆดูนะฮะ อืม โอเคนะครับไปดูเป้ากันนะครับ ถือว่ายิงค่อนข้างแรงเลยนะฮะ ท่านผู้ชมดูนะครับเศษแก้วกระจายทั่วเลยนะครับ โอเคไหมครับความแรงระดับนี้นะฮะยิงขวดแก้วแตกนะครับด้วยกระสุนแก้วถือว่าโอเคนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คงขอจบการรีวิวเจ้าปืน ซี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนะครับขอบคุณครับ